เราใช้ภาษามาสื่อความรู้สื่อสภาวะสาเราเรียนอบรมตนฝึกฝน ให้เกิด ธรรมะ ทรงธรรมขึ้น ทั้งกายวาจาใจแข็งแรง ผู้ที่สมบูรณ์แบบต้องตรวจสอบให้ดีจริงๆเลย จะต้องเป็นผู้ที่รู้จักสันตะ หรือระหว่างความเป็นสันตะ สันตระสันตโร หยาบกลางละเอียดหรือมันยังมีความไม่นิ่งไม่สงบสามารถ กำหนดให้มี ยิ่งยิ่งขนาดไหนวิปวิยิ่งได้ไม่ให้มีขนาดไหนได้
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
พ่อครูก็ชี้ให้เห็นว่าคนเราก็จะมีความผาสุกไปเป็นลำดับลำดับนะ ตั้งแต่ทางปุถุชนนี่ก็จะเต็มไปด้วยทุกข์ต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
นะอันนั้นก็เป็นเรื่องของปุถุชนที่จะเต็มไปด้วยทุกข์
ค่ะ
นะทีนี้ปุถุชนนี่เขาไม่ได้ลดกิเลสมันก็มีความทุกข์เยอะแยะทีนี้พอคนเราจะเริ่มมีความผาสุกมาก็จะเป็นฐานของศีลห้านะศีลห้านี่ท่านก็จะตั้งคำว่าวิมานใช่ไหม วิมานเนี่ยก็คือศีลห้านะปฏิบัติศีลห้าเนี่ยมันก็จะลดทุกข์ไปได้ระดับหนึ่ง นะถือศีลห้าละอบายมุขนี่จะลดทุกข์ไปได้ระดับหนึ่งชีวิตก็จะผาสุกขึ้น นะทีนี้ก็ปฏิบัติสูงขึ้นอีกก็จะเป็นศีลแปดก็เรียกว่าวิโมกข์นะศีลแปดเนี่ยก็จะเป็นวิโมกข์แล้วก็จะผาสุกขึ้นไปอีกเบาภาระไปอีกนะมีความผาสุกขึ้นไปอีกในแง่เชิงต่างๆเพราะกำจัดกิเลสได้มากขึ้น นะกำจัดกามนะโลกธรรมอัตตาได้มากขึ้น นะอย่างนี้เป็นต้นก็จะ มีความผาสุกขึ้นไปอีกนะมีอิสระมีความผาสุกขึ้นไปอีกทีนี้ก็จะไปถึงแดนของศีลสิบนะศีลสิบนี่ก็จะเป็นวิมุตติก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ไปได้มาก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 หลายอันนี่สิ้นเกลี้ยงแล้วมันจะเหลือบางอันเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่วิมุตติเต็มรอบนะมันก็จะเป็นแดนวิมุตติแดนหลุดพ้นจากทุกข์ที่มากขึ้นเป็นศีลสิบ แล้วก็ไปถึงแดนที่สี่เป็นแดนที่ ศีลที่สมบูรณ์เป็นที่อาศัยของ การผู้ปฏิบัติศีลที่สมบูรณ์แล้วนะศีลที่สมบูรณ์แล้วคือศีลที่กำจัดกิเลสได้แล้วนะหลุดพ้นจากทุกข์จากกิเลสนั้นๆได้แล้วเนี่ยเรียกว่าวิหาร นะวิหารก็เป็นที่อาศัยก็เป็นที่อาศัยอันร่มรื่นอันผาสุก
อะฮะ ค่ะ อาๆ
นะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นลำดับลำดับมานะ นี่แหละคนเราก็จะต้องตรวจสอบตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ในแดนไหน มันยังมีความทุกข์ เหลืออยู่ตรงไหนบ้างมีความผาสุกตรงไหนที่เราได้มาแล้วนะที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ตรวจสอบอ้าวแล้วตรงไหนที่ยังเป็นทุกข์อยู่เราก็กำจัดออกกำจัดออกให้ชีวิตพ้นทุกข์เป็นลำดับสุดท้ายเราก็จะได้วิหารคือการอยู่อย่างผาสุกที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้
อืม ค่ะ อันนี้
ก็เป็นพรหมวิหารสี่สุดท้ายเป็นพรหมวิหารสี่ที่สมบูรณ์แล้วก็ตรวจสอบไปนั่นแหละ12วินะก็ไปเก็บรายละเอียดเอา12วินะเราจะได้ตรวจสอบเฮ้ย
อ๋อ ก็
วิไหนที่เป็นวิที่ดีเราก็ทำเฮ้ยวิไหนที่มันเป็นวิไม่เข้าท่าวิปลาสอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
<laughs> มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็กำจัดออกมันเป็นทุกข์
อา อ๋อใช่ อืม
ถ้าคนเราจะต้องอ่านออกว่า แยกได้ว่าอะไรมันเป็นวิที่ดีอะไรเป็นวิที่ไม่ดี
อ๋อ
ที่จะปฏิบัติโดยหลักของมรรคแล้วก็ในหมู่มิตรดีด้วย จรณะ15คนจึงเกิดวิชาที่จะมองเห็นสภาพเหล่านี้แหละ
อืม ค่ะ
ที่เป็นสภาพอันยิ่งซึ่งอาจารย์เมื่อกี้ได้ฟังอาจารย์เหมือนกันนะก็ทำงานไปเราก็ฟังไปด้วย
อืม
ก็ได้สาระที่จะรู้ว่าสภาวะที่จะไปเทียบ เป็นพยัญชนะเนี่ยถ้าเราจะสื่อสารให้คนอื่นก็ได้เรียนรู้ตามเนี่ยเราจะ
อืม
บัญญัติยังไง
ค่ะ
ซึ่งสำหรับผมว่าเราจำได้ไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโดยสภาวะนี้แล้วนะเรารู้สภาวะในตนว่าส่วนไหนล่ะที่มันหมดไปเป็นลำดับเรื่องของอบายมุขกามโลกธรรมอัตตา
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่ทิฏฐิความคิดความเห็นความเข้าใจ
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันสลายได้ด้วยการปฏิบัติได้ตัวเองไม่มีใครช่วยเราได้แต่เราอาศัยองค์ประกอบเหล่านี้ได้
อืม อืม อืม
ที่เป็นปฏิกิริยาทำให้เราเนี่ยได้สภาพของเห็นความว่าวิ ไปเป็นลำดับวิมุตติไปเป็นลำดับหรือไปถึงตัวที่จะวิสยะเพื่ออาศัย
อืม ค่ะ อืม
ให้เป็นปัญญาของเราเองว่าด้วยมรรคและเกิดผลอย่างไร
อืม อืม
ที่เราได้เป็นมาซึ่งเป็นมิจฉาหรือความหลงที่เราทำมาก็ตามแต่ละคนสะสมมาจนเราพ้นมาเป็นลำดับและมีคนยืนยันชัดมีตรวจสอบได้ชัดและเราตรวจสอบด้วยตัวเองเนี่ยแหละที่จะเป็นสิ่งที่แน่ชัดที่สุด ก็เป็นองค์ประกอบที่เราได้มาเรียนรู้ซ้ำทวนนะครับแม้แต่ผมเองเมื่อกี้ฟังผมก็ยังไล่ไม่จบหรอก
ค่ะ
แต่เราสามารถ เข้าใจของเราในความที่เราเข้าใจในเป็นภาษาหรือว่าตัวของสภาวะเราเองได้
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็ย้ำซ้ำทวนไปเป็นลำดับลำดับ
ค่ะ